ถ้าเราจะเล่าเรื่องเว็บ สามจุดศูนย์ ให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องทำความรู้จักกับพัฒนาการของเว็บไซต์แต่ละยุคก่อนนะครับ เริ่มด้วยยุคเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นการสื่อสารแบบทางเดียว โดยที่เจ้าของเนื้อหาจะทำการเผยแพร่เนื้อหาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโอ และเราเองในฐานะผู้รับเนื้อหานะครับ ก็ยังไม่สามารถตอบโต้ได้โดยตรงกับผู้เผยแพร่เนื้อหาครับ และต่อมาเมื่อเทคโนโลยีพัฒนาขึ้นนะครับ ทางด้านการเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ต และการเข้ามามีบทบาทของอุปกรณ์พกพานะครับ เลยพาเราเข้าสู่ยุคของเว็บ สองจุดศูนย์ หรือก็คือยุคของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งตรงนี้ความสามารถของเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ในการอ่านข้อความยังมีอยู่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเราในฐานะผู้ใช้งาน สามารถคุยโต้ตอบกับเจ้าของเนื้อหาได้แบบเรียลไทม์ ซึ่งนี่คือการสื่อสารสองทางนะครับ ที่พัฒนามาจากการสื่อสารทางเดียวของเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เลยเป็นที่มาของโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ที่เราใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันครับ ความสามารถของเว็บ สองจุดศูนย์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เกิดขึ้นได้จากการอำนวยความสะดวกของผู้ให้บริการรายใหญ่ในท้องตลาดนะครับ แต่ก็ต้องแลกมากับสิทธิ์และอำนาจในการควบคุมเนื้อหาต่างๆ ยังอยู่ในมือของผู้ให้บริการรายนั้นๆ เช่นกันนะครับ เช่นในกรณีที่ผู้ให้บริการต้องการลบโพสต์ต่างๆของเราที่ขัดกับผลประโยชน์ของเขาเอง เราที่เป็นเจ้าของเนื้อหานั้นๆ ก็ไม่มีสิทธิ์ในการโต้แย้งใดๆเลยนะครับ ซึ่งข้อจำกัดที่กล่าวมานะครับ เป็นการทำงานในรูปแบบของ Centralized ที่รวมศูนย์อำนาจอยู่ที่ผู้ให้บริการไม่กี่เจ้านะครับ จึงเป็นที่มาของแนวคิดเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ที่จะนำการทำงานแบบ Decentralized ที่เป็นการกระจายศูนย์อำนาจนะครับ ให้กลับมาอยู่ในมือของผู้บริโภคมากขึ้น และลดอำนาจของผู้ให้บริการลงนะครับ นั่นหมายความว่าฝั่งผู้บริโภคนะครับ จะได้รับผลประโยชน์มากมายจากการมาถึงของเว็บ สามจุดศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเนื้อหาของตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือความปลอดภัยต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ในการทำงานแบบ Decentralized แบบนี้ ผู้บริโภคต้องคอยดูแลเนื้อหาของตนเองนะครับ และรับผิดชอบหน้าที่ต่างๆในระบบนะครับ โดยเสียความสะดวกสบายที่เคยได้รับบริการจากผู้ให้บริการครับ และอย่าลืมว่าเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น และเป็นเพียงแนวคิดและการคาดการณ์ แม้กระทั่งผู้นำในด้านเทคโนโลยีชื่อดังนะครับ อย่างอีลอน มัสก์ หรือแจ็ค ดอร์ซี่ ยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่กระแสชั่วคราว และสุดท้ายอาจจะตกอยู่ในมือของผู้ลงทุนรายใหญ่ไม่กี่เจ้าอยู่ดีนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราคงต้องจับตาดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าอนาคตของอินเทอร์เน็ตจะเป็นยังไง และเว็บ สามจุดศูนย์ จะได้รับการยอมรับในวงกว้างหรือไม่นะครับ